บริษัท ฟอร์ส สมาร์ท เซอร์วิส จำกัด ผู้ให้บริการออนไลน์ผ่านตู้บุญเติม ด้วยบริการที่หลากหลายสำหรับลูกค้า ทั้งเติมเงินมือถือ เติมเกม และรับชำระค่าบริการ โดยตู้บุญเติมมียอดเติมเงินมือถือเพิ่มมากขึ้นในทุกวัน นับว่าเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันถึงความเชื่อมั่นของลูกค้าได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ผู้ให้บริการมือถือหรือโอเปอเรเตอร์เองต่างก็ยอมรับและมั่นใจในการเลือกบุญเติมให้เป็นช่องทางในการเติมเงินมือถือที่สะดวกสำหรับลูกค้า
ตู้บุญเติมเองเนี่ยนะครับก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า วันทูคอล อย่างมากเลยนะครับเนื่องจากมีตู้เนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยครับก็ทำให้ลูกค้าสะดวกเดินออกมาที่หอพักหรือที่ร้านค้าร้านขายของชำทุกจุดเลยวันนี้มีหมดเลยครับก็เพิ่มความสะดวกสบายในการเติมเงินให้กับลูกค้าของ วันทูคอล นะครับรวมถึงลูกค้า จี เอส เอ็ม Advance ด้วยนะครับ จี เอส เอ็ม Advance นี่สามารถไปชำระบิลไม่ต้องพกบิลมาด้วยนะครับ กดหมายเลขเข้าไปที่ตู้บุญเติมก็สามารถเติมเงินได้เลยครับ
แคท ซี เอ็ม เอ นะครับได้ร่วมดำเนินธุรกิจกับตู้บุญเติมนะครับโดยเราเนี่ยได้ขยายช่องทางเติมเงินโทรศัพท์เคลื่อนที่ แคท ซี เอ็ม เอ ในส่วนภูมิภาคนะครับผ่านตู้เติมเงินบุญเติมนะครับ ก็มีให้ผู้ใช้บริการได้เลือกเติมเงินนะครับทั้ง สิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทครับด้วย ตู้บุญเติมที่มีมากกว่า ห้าพัน ตู้นะครับในแหล่งชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesco Express เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับโรงเรียนหรือตลาดต่างๆเนี่ยเรามั่นใจว่าผู้ใช้บริการของเราเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายนะครับสามารถ เลือกเติมเงินกับตู้บุญเติมที่อยู่ใกล้ได้นะครับไม่ต้องเดินทางไกลๆ
วันนี้ตู้บุญเติมเป็นผู้ให้บริการออนไลน์เพียงรายเดียวที่สามารถเติมเงินมือถือได้ครบทุกระบบครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า สนับสนุนโดยบริษัท ฟอร์ส คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน